มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปรหัสตัวถัง 588 นะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ รถสวยภายในสีเบจนะคะ มันสวยมากๆเลยนะคะ เบาะหนังเป็นสีเบจค่ะ แล้วก็ระบบ central lock นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะ ใช้งานออกรถ 10,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทค่ะขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยขับดีพร้อมใช้ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ มีที่วางแก้วน้ำค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ ดาวน์ 10,000 บาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนจะซื้อสดนะคะ รายละเอียดราคามาคุยกันค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ สภาพดี ราคาตั้งไม่แพงด้วยนะคะ 199,000 บาทค่ะ ได้รถสวยไปใช้งานนะคะ รถสีน้ำตาลนะคะ ภายในก็เป็นสีเบจด้วยค่ะ ท็อปสุดเลยค่ะ ขับดี เครื่องเงียบมากๆเลย และอย่างหนึ่งเป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2,000 ท็อปสุด รหัสตัวถัง 588 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2005 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092-5050-858 ติดต่อแอมค่ะ